นับถือน้ำใจน้าเทนอย่างมากคือเขาเป็นกุนซือที่ใจเด็ดจริงๆนะต้องย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้ว วันที่เขากล้าและบ้าบิ่นมารับงานคุมทีมแมนยู ที่เต็มไปด้วยปัญหาทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังอะไรมากมาย และเขาก็ถือว่าเป็นคนที่กล้าไม่ฟังคำแนะนำของยอดกุนซือที่เปรียบเสมือนกระบอกเสียงสำคัญของฮอลแลนด์อย่างอาจารย์ หลุย ที่พยายามทัดทานไม่ให้เขามาคุมทีมแมนยูเพราะเนื่องจากอาจารย์เคยมาคุมแล้ว และเจอสิ่ง ที่ไม่ค่อยอภิรมย์สักเท่าไหร่เลยจบกันไม่ค่อยดี แต่น้าเทนก็ไม่ฟังเขาเดินตามเสียงของจิตใจของเขาที่กล้าและบ้าบิ่นมารับงานที่เต็มไปด้วยปัญหาแบบนี้ทั้งที่ตอนนั้นตัวเลือกของเขามีหลายอย่างมาก และถึงขั้นมีข่าวลือออกมาว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้สั่งให้บอร์ดบริหารแมนซิตี้วางเอาน้าเทนไว้เป็นทายาทต่อจากเขาเพราะเขามองว่าโค้ชคนนี้ดูมีแวว และมีวิวัฒนาการที่คล้ายกับเขาอย่างมาก และสามารถจะรับงานต่อยอดแมนซิตี้ของเขาได้อย่างแน่นอนหากว่าเขาวางมือ นั่นแหละถึงแม้มันอาจจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือจะจริงแค่ประการใดไม่รู้แต่นั่นก็แสดงให้เห็นว่าน้าเทนเป็นคนที่หลายทีมต่างให้การยอมรับและอยากได้ตัวรวมถึงเขาเกือบจะไปสเปอร์แล้วด้วยซ้ำเขาตกลงรายละเอียดสัญญาทุกอย่างในการที่จะมาคุมน้องไก่ได้เรียบร้อยแล้วแต่ก็เป็นเพราะเขานั่นแหละที่ปฏิเสธ และไม่มาในช่วงกลางคันสุดท้ายน้องไก่ก็ไปได้คอนเต้มาแทน เรายอมรับนับถือเขาเลยนะเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากๆดูสิ่งที่บอร์ดบริหารทำกับเขาสิแค่สัญญาอันแรก ก็ทำให้ไม่ได้แต่ก็พอเข้าใจนะเพราะนั่นมันมีปัจจัยหลายอย่าง อย่างแรกที่บอร์ดบริหารรับปากเขาก็คือจะนำลูกรักอย่างเดยองมาร่วมทีม ให้ได้ทุกอย่างมันก็ไปได้ดีแมนยูกับบาร์เซโลนาตกลงกันได้หมดแต่ตัวนักเตะไม่มามันก็ช่วยไม่ได้ข้อนี้เราเข้าใจ แต่มาฤดูกาลนี้สิเขาต้องการกองหน้าแต่บอร์ดบริหารกับยังนิ่งเฉยไม่หามาให้เขาเขาต้องการกองหน้าชนิดแบบปิดบัญชีโป้งเดียวจบ แต่สถานะทางการเงินของสโมสรตอนนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีเพราะสถานการณ์อะไรหลายๆอย่างมีแต่ปัญหาไปหมดเลยรู้สึกสงสารน้าเทนอย่างมาก ที่เปิดตลาดมาแล้วเกือบจะ 2-3 อาทิตย์แล้วแต่ก็ยังไม่ได้นักเตะใหม่เข้ามาร่วมทีมเลยสักคนและเหลือเวลาอีก3 สัปดาห์เท่านั้นที่เขาจะเรียกนักเตะชุดใหญ่กลับมาฝึกซ้อมเพื่อเตรียมตัวไปปรีซีซั่นที่อเมริกา แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าจะได้นักเตะใหม่หรือเปล่าเขาต้องการให้นักเตะใหม่ เข้ามาร่วมทีม โดยเร็วที่สุดเพื่อจะได้วางแผนและจัดการอะไรหลายๆอย่างให้มันเข้าที่เข้าทางเพื่อรองรับฤดูกาลใหม่ที่ใกล้จะเปิดแล้วอีก2 เดือนข้างหน้า แต่บอร์ดบริหารก็ยังคาราคาซังไม่ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย จนมีข่าวออกมาว่าตัวน้าเทนนั้นรู้สึกผิดหวังและโมโหเป็นอย่างมากที่เบื้องบน ยังทำอะไรชักช้าจะขายสโมสรก็ไม่ขายสักทีชักกระเยาะอยู่นั่นแหละ เมื่อฤดูกาลที่แล้วเขาทำได้ตามเป้าและทำผลงานได้ดีเกินคาดมันก็ต้องต่อยอดเพื่อสร้างทีม ให้ไปทัดทานทีมอื่นๆได้แต่นี่อะไรก็ไม่รู้ยังไม่ได้นักเตะใหม่เข้ามาเสริมทีมเลย จะขายสโมสรก็ไม่ขายเรื่องมากอยู่นั่นแหละรู้ไหมว่ามันกระทบกับสโมสร กับทีม ที่จะต้องวางรูปแบบแผนงานแต่นักเตะรายใหม่รายแรก ในฤดูกาลนี้ยังไม่มาเลย คุณได้โค้ชที่ดีแล้วแต่คุณไม่ต่อยอดให้เขามันก็เสียเปล่านะนี่แหละ จึงเป็นปัญหาที่น่ากลัวและรู้สึกท้อแท้สำหรับแฟนบอลและเห็นใจน้าเทนอย่างมาก อยากจะให้พวกเกลเซอร์มันสรุปขายสโมสร ให้จบๆเร็วๆ เพื่อให้กลุ่มทุนกาตาร์ที่ว่ากันว่าเป็นเต็งหนึ่งที่สุดตอนนี้ได้มาเริ่มแผนงานวางโครงสร้างจัดระเบียบอะไรหลายๆ อย่างให้กับทีมสักที่สงสารคนเป็นโค้ชที่อุตส่าห์วางแผนตามขั้นบันไดดีมาระดับหนึ่งแล้ว เพื่อต่อยอดแต่ยังไม่มีวี่แววเลยว่าจะได้มาต่อยอดในลักษณะใด